ยาแม่เอ้ยอย่างหูตาประสาทานคอยฟังมันบอนแสดง เพิ่นว่าแสงหิ่งหอยมันแจ้งส่องยามเดือนดาบ จับนิทานให้มันดียาศพเศร้าเหงาห่วง เพิ่นว่าดวงไผขึ้นยามมาลงสิโอ้อาว ยาแม่เอ้ยขาวละแม่นอแต่หน้ากานั้นอยู่ใจ ไม่ให้ลมเสือนสั่งลงนากาลงหางสิสร้างเป็นลาสู สาวบุญสู้ได้หนีบ้านเอาหลานมาฝากแม่ พวกผู้เฒ่าพวกผู้แก่บ่ได้ออกจากบ้าน หลานน้อยจองเอว ลูกใหญ่แล้วเขาบ่อยู่เฮียนน้ำลำแต่เพียงเปยเปย ผู้เพิ่นเคย กะคงหู
พระน้องนางเอ๋ย
เสด็จปี
คนบดีหนีไก่บ้านบัวคำสาวคนสัว บัดนี้เฮาสิมีตั้งแต่สีสะไพพวงชมพูสุริยาคงสิมีลูกมีหลานให้เฮาอุ้มพระน้องนางดีใจบ่
พระนองนางก็อยากได้คือกันเด้อยากได้ลูกหลานมาอุ้มคือกัน
ป่านนี้สุริยากับพวงชมพูคงสิมีความสุขดีกว่าข้างก่อน อ่ะพระน้องนางประทับรอลูกของพวกเรา
ละพา หัวใจ มายามบ้าน กุหลาบแดงกำลังบาน หากหวานจอยในใจพี่ หวังเสื้อไผ่คนดี สิบสี่กุมภา มือนี้นอหวังมาพอหน้าผู้สาวได้นอ กุหลาบแดง อ้ายถือมาฝากเจ้า หวังเคียงเงาผู้สาวพี่ ขึ้นรถทัวร์แลนวี วี พอมาหอดหน้าบ้านใจสถานคนสาแซว จอดเป็นแถวรถเหือนน้อง งานอย่างน้อกลางเต็น ใหญ่หอดบ้านน้องรถไป น้ำตาไหลแม่บอกเป่า ผู้สาวเจ้า เขาแต่งงาน แล้วเด้นอ งโอ้ย เด้อนาง น้อง เฮ็ดได้จังได้ เงือใจเจ้าเด้คำแพง อุตสาหแหงเจ้ายังเฮ็ดให้น้ำตาย้อย ก้มลงกราบแม่เล่าลูกหัวลูกซ้ายลอยลอยรักแท้แม่ที่คอย มีให้ลูกคนนี้ ซึมปานไกลเงาหอดย้ำเศร้าเจ้าสิเข้าพิธี เข้าเบาสิเข้าบายสี แรงนี้ฉลองวาเลนไทน์ ใจคนพายล้นลงไปหอดต้นน้องใจคนพายล้นลงไปหอดต้นน้องวันวิวาของน้องของน้องแต่ใจอ้ายถึกยำอีกุหลาบแดงเจ้าของใจพ้นปีก็มาเหี่ยวตกสีปีนี้วันแห่งความรักสัมภาใจมาทำแม่จมน้ำเห็นลูกสายแล้วเศร้าเห็นลูกเจ็บลูกเงาแม่เป่าอ่อนเป่าอ้อยย่ำน้ำตาลูกย้อยลูกย้อยแม่อ้อยเว้าเจ้าดังเคย กุหลาบเจ้าเอ๋ยหมดค่าวันวาเลนไทน์เจ้าของก็พายสิบสี่กุมภารักอำลาใจ ก้มกราบตีนแม่ผู้มีหักแท้ให้ลูกมาแต่ใด แล้วฝากกุหลาบแม่ไป ผู้ให้ไทยในวันวิวาห์ สุขสะเดอลาอวยพรอากุหลาบทรงมันจบลงและหักอายหักอายดอกสุดท้ายที่ส่งเติมลาแล้วเด้อแล้วเด้อผู้สาวบ่จริงใจว่าเล่นท้ายน้ำตาไหล พายหักเขา แล้วเด้อแม่
บทนิทานพ่วมต่อเนื่อง หมอลำเลืองกำลังเด็ด เฮ็ดไปตามคอนเซปต์ค่านิยมสมัยนี้ มีทั้งดีและหายแฟนฟังอภัยแน่ ผิดปอนใด ให้ซอยแก่ บ่ลืมแท้ แม่นพระคุณ โอ้ย แฟนฟังเอ่ย พี่น้องเอ๋ย สาวบกค่ำได้ขึ้นบ้านสุริยันท้าวข้าใจอยู่ ฟ้าบางบนกระคงหูความจริงแท้เป็นจังใด เสร็จพอเสร็จแม่พะยะค่ะ พวกลูกขอถวายบังคมเถินพะยะค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
สุริยาสุริยนต์สุริยันลูก เห็นสุริยาเดียวนี่เป็นจังใดสุริยาเอ๋ย อยู่กับพวงชมพู่มาน่ะลูกมีความสุขดีบ่
เสด็จพ่อเสด็จแม่ ตอนนี้สุริยาก็มีความสุขดีพระเจ้าค่ะ
ปันใดสิมีลานให้พ่อกับแม่อุ้มละ
คงสิบ่โดนมานานเกินรอดของเสด็จพ่อเสด็จแม่เสด็จบัวคงเสด็จอุ้มหลานพระเจ้าค่ะ
ดีพระไทยนะพระหนุ่มนาง
เสด็จพี่
อ้าวคุณพะโล
อ้าว
ถวายบังคมพระเจ้าข้าพระองค์
มีอันใดและท่านขุนพะโลขึ้นเฝ้าพ่อกับแม่มือนี่
เสด็จพ่อ ขุนพระโลกเขาเฝ้าครั้งนี้ขุนพระโลกมีความจริงบางอย่างสิกราบทูลต่อพระองค์พระเจ้าค่ะ
มีความจริงอันใดวะ
ความจริง
เสด็จพ่อ องค์ชายสุริยา จะเมืองเล่าที่ขุนพระโลกวาสาวบัวค่ำ จ้างขุนพระโลกมาทำลายองค์ชายสุริยาได้บ่พระเจ้าค่ะ
เราต้องจำได้ดีคุณพะโล
เรื่องน้อยแท้จริงคือ คุณพวงชมพู่ จ้างขุนพระโลกกับหมูมาฟันแขนองค์ชายสุริยาพระเจ้าค่ะพระองค์
ฮะ พวงชมพู่เป็นคนจ้างมานะ
แม่เราพระเจ้าค่ะ
คุณพะโล แสดงว่าเรื่องนี้คุณพะโลดูดีมาตลอดเป็นบ่ฮะ
แม่เราพระเจ้าค่ะองค์ชายสุริยา
และเป็นหยังคุณพะโล จ้างบอกว่าบัวคำเป็นคนจ้างมาเหรอฮะ
แม่นแล้วล่ะคุณพะโล
คุณพะโลเห็นหยังลงไป
เสร็จพอ
ขุนพะโล พอบ่เคยคิดเลยว่าเจ้าสิเป็นคนแบบนี้ เจ้าอยู่น้ำพ่อกับแม่มาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ เจ้าบ่พอกินพ่อใช้อีหยัง
เสร็จพอ เลือกพ่อกินพ่อใส่คุณพระโลกกับหมูบอได้ขาด แต่บสิ่งที่ขาดคือการสติเกิดความโลภ ไปหลงครอบครัวนั้นสุดท้ายคุณพระโลกกับหมูถูกหักหลัง อภัยคุณพระโลกกับหมูเถิดพระเจ้าข้าพระองค์
ขุนพะโล เมื่อโทษที่เจ้าทำมา เจ้าไม่ยอมรับผิดกับพ่อกับแม่ อ่ะเจ้าเลี้ยง พอเลี้ยงเจ้ามาอยู่กับพ่อกับแม่มาตลอด พอไว้เนื้อเสือใจ เมื่อคนทำผิดยอมรับผิด พระน้องนาง
เสด็จพี่ คุณพระโลนะเคยทำความดีมากับเฮาหลายฟ้าหลายปีมาแล้วพีดดำเถือเบื่ออำที่นะให้อภัยเขาซะเสด็จพี่
อ่ะ เมื่อเจ้าทำผิดยอมรับสารภาพ พอสิให้ ความผิดครั้งนี้ยกโทษให้เจ้า
ขอพระทัยพระเจ้าข้าพระองค์ ขอพระทัยพระเจ้าข้าพระองค์
ขอแต่อย่าให้มีเป็นครั้งที่สองอีกต่อไปนะ
พระเจ้าข้าพระองค์อย่าให้มีนะคุณพะโล
หวังว่าเจ้าคงสิสำนึกผิดนะคุณพะโล
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
สุริยา เข้าใจผิดพวกเรา
สุริยา คือลูกสึกผิดกับบัวคำแต่เสด็จพ่อเสด็จแม่
เสร็จที่ไหนเราเสด็จ
สุริยาต้องการ
สุริยา
พี่
เป็นคนหูเบา พอพวงชมพู่คนเดียวเสด็จพ่อ
ก็นั่นตีลูก แต่เดี๋ยวนี้บัวคำก็ได้กลับเมืองลาวเขาไปแล้ว
เสด็จพ่อ สุริยา จะไปตามบัวคำกลับขึ้นมาเลยเสด็จพ่อ
ไปตามใส่ลูก หู้บ่ว่าบ้านบัวคำอยู่ตรงไหน
สุริยารู้จักบ้านขบของบัวคำดีเสด็จพ่อ
ฮะ
สุริยา ต้องรีบเดินทางเดี๋ยวนี้เลยเสด็จพ่อ
สุริยาไปตามบัวคำรีบไปตามบัวคำมาไปลูกทุกสิ่งทุกอย่างเห็นมันดีขึ้นตามบัวคำไม่เห็นเร็วไปพระน้องนาง
รับด้วยเกล้าพระเจ้าข้าพระองค์
มองเห็นเมฆแลนลาย กำไฟเมืองอุดรเสียงกาเบาดอกมันวอนอ่อนผ้าไทยละถวยเทียม นกเขาเสริมเข้ามาสนขันยุนยุนเฮียกหาคู พ่อแม่เอ้ยฟังเสียงนกอีจูมันจ่าจอยอ้อยกะสัน ตกมาในมือนี้นั่นมันเป็นต่างแต่ปางหลังจากว่าเป็นน้ำหยัง หักวังเว บ่มีแล้ว โอ้ยพ่อแม่เอ้ยพาลูกพาเต้าใหญ่บ้านใหญ่ซองว่าสิได้อยู่เย็นเป็นสุขก็เลยเด็กกระตกละกำลำบากอีกคือเก่า นี่จังแม่นกำแม่นเว้นอีหยังข่อยดอก ฟ้าสิได้เป็น ลูกเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ก็เลยได้มาตกละกำลำบากอยู่บ้านเมืองเก่าพี่ละบ้าน
จมอีหยังพอ
ยืนจมอย่างผู้เดียว
มานั่งมานั่ง
โอ้ย นั่งก่อนอีปอ
ยังเก่าๆเดิมๆไปจังสั้นล่ะลูกเอ้ย พาลูกพาเต้าย้ายบ้านย้ายซองว่าสิได้มั่งมีสีสุข ก็เลยได้มาเป็นตกละกำลำบากคือเก่านี่ล่ะพ่อกะ
บ่มุมบ้านเก่าเฮาดอกพอ
อย่าไปคิดอีหยังหลายเถอะพอเรื่องมั่นกับพานพระแล้วไก่มั่นผ่านไปสะพอ กลับมาอยู่บ้านเมืองเล่าเฮาก็มีความสุขอยู่ดอกพอ
โอ้ยพอกะว่าสิบ่คิดดอกลูกเอ้ยมันหังอดบ่ได้ แต่ว่าเจ้านั่นบ่คำเอ้ย มาอยู่บ้านเมืองเฮาแล้วจังซี่ ยังมีความสุขอยู่บ่ ตัดอกตัดใจได้ไปกับแฟนกับผัวนั่นน่ะคิดน้ำเขาเนี่ยบ่ซุมือเนี่ย
มันก็คิดอยู่นั่นล่ะพอก็ยังเป็นห่วงพี่สุริยาคือเก่านั่นล่ะ
ผัวเขาเนาะพอ
ก็สร้าง
จังไดก็ห่วงกันคือเก่า
บ่ต้องมาห่วงบัวคำดอกห่วงโตเจ้านั่นพอสามมือดีสี่มือไข่
เออแม่นก็แม่นอยู่ละลูกเอ้ยพ่อก็ว่าจังสั่นละ
คัดสั่นก็บ่ต้องไปดอกอีหลามือนี่
บัวคำ
อยู่บ้านเนาะหลาน
พ่อ
บัวคำ
พ่อ
พ่อคำแสน
องค์ชายสุริยานำมา
พ่อ
ตายแล้ว
พ่อมาหา รีบไปพ่อ
จังไหนละ
พ่อต้องหนีสุริยาดอกพ่อคำแสนบัวคำสุริยา
ออกไป
รู้ความจริงเบิดแล้วล่ะบัวคำ
รู้ความจริง
พ่อคำแสนครับ
อย่าไปไก่มันพอ
อย่าไปไก่เพิ่นเด้อพ่อ
พ่อคำแสน
อย่าไปหาเบ้าน้ำ
สุริยาขอโทษครับพ่อ
อย่ามาหาบีบน้ำตาอยู่นี่เด้อ
ที่เหตุบ่ดีกับพ่อคำแสน ทั้งตีทั้งฆ่าทั้งด่าสารพัด เรื่องเล่าวทั้งหมด เกิดจากพวงชมพู่คนเดียว
อีพวง
ที่เหตุให้บัวคำต้องหนีมาจากบ้าน พวงชมพู่นะ เป็นคนวางแผนทั้งเบิด ที่บอกคุณพ่อโล มาฟันแขนของสุริยา เราก็ใส่ลายบัวเข้ามาเป็นคนจ้างมา
เจ้าอย่าใจอ่อน
เรื่องราวทั้งหมดเกิดจากพวงชมพู่คนเดียวกับบัวคำแสน สุริยาต้องกลายเป็นคนหูเบา ยกโทษให้สุริยาได้บ่บัวคำแสน
อภัยพี่สุริยาได้เถอะ
บัดเขาด่าเจ้าเน่พอ
ตั้งแต่กี้มึงคือบ่เบาจังสี
แม่นละพ่อ
ด่า
มึงคือบ่ฟังหูไว้หู
สุริยาขอโทษครับ
กูว่าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ทำปานใดมึงคือบ่เสีย
อดว่า
มึงด่ากูบักหัวงอกบักหัวขาว
แม่นละพอ
ด่ากูคือหมูคือหมา
แม่นละพ่อ
ทั้งเตะทั้งถีบกู
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เลยพอ จะพูดเก่งแค่พอ
พอ ยกโทษให้สุริยาได้พอ
ใจแข็งๆนะพอเจ้า
สุริยายอมรับผิดทุกอย่าง เนาะพ่อเนาะ ยกโทษให้สุริยาซะพ่อ
ขึ้นเห็นนะพ่อเจ้า
เนาะพ่อเนาะ
เอาล่ะสุริยะ
อ้าว
ในเมื่อเจ้าว่าจังสันพ่อก็เห็นใจเจ้า
พ่อ
พ่อ
สิ่งที่เจ้าเว้ามานี่ เจ้าก็เป็นคนหูเบา เสียฟังความเขาข้างเดียว ในเมื่อเจ้ามารับสารภาพผิดแล้วจังสี่พ่อก็อดใจหน่อยบ่ได้ลูก เอาล่ะ ในเมื่อว่าเจ้าต้องการลูกต้องการเมียของเจ้า
พ่อ
ให้เจ้านี่ไปเว้าเอาเองเด้อ สำหรับพ่อนี่บ่มีปัญหา ไป บอกกับเมียเจ้าลองเบิ้ง
ขอบคุณครับพ่อคำแสน
พ่อ ว้าย
เสด็จพี่
คันไม่รุ่นเดียวกันถือบักกอกกูไปตั้งแต่โดดแล้วรับพ่อเนี่ย
อดสบายเนี่ย
กังเอาบัวคำกลับบ้านกับเมืองของเฮาให้ได้นะพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
พาบัวคำกลับบ้านของเฮาให้ได้ได้พระยาค่ะเสด็จพี่
ใจเด้อล่ะเด้อ
แม่ใจอ่อน
ใจแข็ง
พี่รู้เรื่องเล่าทั้งหมดแล้วล่ะ นี่ เรื่องเล่าทั้งหมดเกิดจากพวงชมพู่คนเดียว ที่ต้องเห็นพี่ ต้องเข้าใจผิดบัวคำ บัวคำกลับบ้านไปกับพี่ซะเนาะ
มึงใจ
ยกโทษให้พี่ซะบัวคำล่ะ ยกโทษให้พี่ซะ
พวกขี่กูนี่
เนี่ย
กลับขึ้นไปเลยพี่สุริยา มาทั้งไหนก็ขึ้นไปทั้งนั้นเลยพี่
บอกเขา
ไม่จะได้บอกคำกับยกโทษให้ดอกพี่สุริยา
เหยียบ
มาว่ามวนแท้เมียแม่ บัวคำเอ๋ย เห็นว่าได้ท่าเจ้า อย่าทำองค์ทรงเฉย เจ้าสิเลยไปใส่ลา
เลยไปใส่ก็ตามข่อยอย่ามาอ้อยก็ตามสร้าง แม่และสิเขาบายสั่งมางอกะบอสน
พี่ขอโทษบัวคำ
ความผิดนี้เพียงหน่อยก้อยใจพี่ขับไล่ ป่าลูกเมียป่าปล่อยทิมบ่มีเอื้อว่าเอานำส่วนว่ากำไฟน้องผู้ทนถูกทรมาน เป็นเวลาหลายเดือนทุกจนหนให้
พี่ขอโทษนะ
ส่วนว่ากำไฟอายเน่าในป่าสนุกยิง ทุกทุกสิ่งพี่บ่ฟังคำน้องเว้า มีแต่ข้า แม่นไหลหนี เอ้ อย่ามา เว้า
บัวคำ ยกโทษให้พี่สุริยาซะบัวคำ
พากันกลับขึ้นไปสุพี่สุริยา บอกคิดเห็นตะกี้ที่พี่ทั้งเตะทั้งถีบบัวคำบัวคำบอกว่าบริเหตุบริทำ
บัวคำ
เป็นอย่างพี่สุริยาคือบ่เสือคำบัวบัวคำเนี่ย
เมนละละ
บัวคำ
กลับไปซะพี่สุริยา
พี่สุริยาขอโทษ
ใจใจอ่อน
สิทำโทษพี่สุริยาจังใดพี่ก็ยอมบัวคำทุกอย่าง ขอเพียงบัวคำยกโทษให้พี่สุริยา บัวคำพี่สุริยาขอโทษละ
พี่สุริยา
พี่สุริยาขอโทษบัวคำ
พี่สุริยาอยากให้บัวคำขึ้นไปน้ำอิหลีติพี
แม่นแล้วจ้า
ขั้นพี่สุริยาอยากให้บัวคำขึ้นไปน้ำ พี่สุริยากล้ากราบกล้าไหวบัวคำบ่
กราบ ให้พี่นี่ไหวเมียนี่นะ
แม่ละพี่สุริยา ขั้นบ่กราบบ่ไหว บัวคำก็บ่ขึ้นไปน้ำเด้อพี่สุริยา
บัวคำ
กล้าบ่
บัวคำบ่ยานบาปบ่ลาให้ผัวกราบเมียนั่นนะ
สิย่านบาปให้อย่างพี่สุริยา ขั้นบ่กราบบ่ไหวบัวคำก็บ่ขึ้นไปน้ำ
แม่แล้วองค์ชาย
เสด็จพี่
คันบ่ไหวเขาก็บ่กลับน้ำเด้อ
สุริยนสุริยัน เสียจังใดละบ้าเนี่ย
หม่อมฉันว่า เป็นทางเดียวนะพะยะค่ะ กราบรถพะยะค่ะเสด็จพี่
กราบอีหลีเนี่ย ขั้นบกกราบเพิ่นกับบ่กลับบ้าน
ผู้ฟังเอ๋ย ขันเมียว่าให้วาย สุริยากะสิวายบ่อายแม่ดอกมันยาม กราบงามๆสามที เบิ่งก่อนหน้าในยาม นี้
กราบลงงามๆพี่สุริยา
อ๋อ
กราบเลย
ในเมื่อบัวคำต้องการให้สุริยาต้องกราบ สุริยา ก็ต้องกราบบัวคำนี่ละ เสียจังใดใดเนาะ พี่สุริยาเหตุผิดกับบัวคำหลาย บัวคำ
กราบสามเกียร์
จังใดบัวคำก็ต้องยกโทษให้พี่สุริยานะ ถ้าพี่กราบบัวคำแล้วนะ
กราบลงพี่สุริยา
โอ้ยสมัยอยากอายแต่สุยนสุยัน ได้กราบตีนเมียบัดแม่
ต้องอายดอกลูกกราบโลดกราบแล้วก็เลี้ยวเท่านั้นละ
กราบรถพะยะค่ะเสด็จพี่
แต่อีพอแล้วก็กราบดอก
พี่กราบเราเด้อบัวคำเด้อ โอ้ยมาอยากอายแท้
กราบลง
ย่อมเสียศักดิ์ศรีลุองค์ชายจากเธอหนึ่งมึงก็นะ พี่กราบเราเด้อบัวคำ
เสด็จพี่เสด็จพี่สุริยาเงยหน้าขึ้นในเปียงเจ้า
เงยหน้าขึ้นได้เป็นยังไงค่ะ
เสียงอีหยังล่ะ เฮ้ย โอ้ย เป็นกราบอีหยังเป็นสร้างหน่อยหรืออีหยังหูหมี
พ่อ
ได้กราบดากสร้างแล้วเป็นองค์ชายอ่ะ
กล้วยบ่จังใด
สาใจไปยายสมโอ
โอ้ยอย่าเศร้าเครียดตั้งแต่โดดแล้วล่ะ
บัวคำ พี่สุริยาขอโทษแต่พี่กราบพี่ก็ยังกราบบัวคำแล้วนี่เด้ตามใจบัวคำทุกอย่างนี่ล่ะ
พี่สุริยา
จ้า
บัวคำก็หยอกพี่สุริยาเล่นซื่อๆดอกพี่
หยอกพี่เล่น
เรื่องที่ผ่านมาแล้วไก่มั่นผ่านไป บัวคำบ่ถือโทษโกรธเครื่องเอียงดอกบัวคำก็ยังหักยังห่วงพี่สุริยาคือเก่านั่นล่ะจ้า
พี่ขอโทษเด้อบัวคำพี่ขอโทษนะ บัวคำ ตอนนี้เสด็จพ่อเสด็จแม่ให้มาตามบัวคำกลับบ้านกลับเมืองเสด็จพ่อเสด็จแม่รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วล่ะฝากกลับบ้านกลับเมืองกับพี่เนาะบัวคำเนาะ
จ้ะพี่สุริยา
ไปละไป สุริยนต์สุริยันบัวคำขึ้นดีแล้วสุริยนต์สุริยัน
น้องดีใจน้ำพยาคาเสด็จพี่
พ่อจ๋า
เออเป็นจังได้ลูกตกลงกันได้แล้วตีบ้านเนี่ย
เป็นแล้ว
ตกลงแล้วล่ะพ่อ
พ่อก็กลับบ้านกลับเมืองเนาะ
กสิมาหาบัวคำเข้าไปอยู่ในเมืองเดียวบ้างคือเก่านั่นแหละจ้ะพ่อ
เอามันแม่นบ่ละสุริยาเอ้ยสิฮับกลับขึ้นไปบ้านไปเมียงเนี่ยจะว่าเป็นคือเก่าตี
บ่เป็นดอกครับพ่อคำแสนจังไดก็บ่เป็นดอกเสด็จพ่อเสด็จแม่รู้เรื่องราวทั้งหมดเอาล่ะครับ
แม่ละล่ะพ่อคำแสน
สั่นพ่อก็ดีใจน้ำลูก
หามูหนูอีกเด้อ
รับรองได้เลยไปรอบนี้บ่ได้เป็นเมียน้อยแน่นอน ได้เป็นเมียใหญ่แน่นอนเลย
เอาเอาไปสั่นลูกไปท่านเข้าใจกันแล้วก็ไปบ้านเขาในเมืองในนะคือเก่าล่ะไป
พ่อไป
เอาก็จัดกับไป
อันนี้ฟังนิทานซับซ้อน ฟังคำก่อนน้ำดนดาวดาราสาวดาวข้างฟ้าเอามาเล่นสู่ฟัง ตั้งขนาดแต่พุ่น คำผุนต่อเพราะกองศิลเคยหากินทางลำบ่ตำคนพอกาว สาวเมืองพลคนไทยไก่ สาวทางไก่เมืองโคราชคงสิหยุดจะจ้อยทยอยเข้ารวมวง สีดำลงยืดไว้ ไปเท่าสัวนี่ลันดอนอุทาอ่อนย้อยกไปแต่พอเพียงนี้ ไขคดีพ่อแกงเอียงหูไม้รู้เรื่อง นับตั้งแต่ บัวคำหนีไก่เมืองยังบ่กลับเต่าบ้านข้านิ่งเจ้าอยู่บ่ลืม เด้อ พระนางนางเอ๋ย
เสด็จพี่
ความจริงมันเปิดเผยออกมาทุกสิ่งทุกอย่าง
เสด็จพ่อ กลับมาแล้วครับ
สุริยาก็คงสิตาแกงตาสว่างเห็นทุกแนวพี่ดีใจนำที่เรื่องราวมันเปิดเผยได้แบบนี้
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
สุริยา
เสด็จพ่อเสด็จแม่
ลูกเอ้ย บัวคำ
สุริยาตามบัวคำกลับขึ้นมาแล้วพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
กลับมาพร้อมหน้าเพียงตา
ถวายบังคมไปค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ทุกๆคน กลับมาเวียงวังของพวกเรา สุริยา พอดีใจ ที่เจ้าได้ เมียของเจ้าคนที่ดีกลับขึ้นมาแบบนี้ลูก
เสด็จพ่อ เรื่องเล่าทั้งหมด เกิดจากพวกชมพู่คนเดียวเดียวเสด็จพ่อ
ก็นั่นสิเจ้าสิจัดการกับมันแบบไหน
เสด็จพ่อเรื่องนี้เสด็จพ่อทรงสั่งมาเลยพระเจ้าค่ะ
บ่ สุริยาเอ๋ยถ้ามันเป็นจังซี่ ไป ตามตัว พ่อแม่ พี่น้องทุกคนมันมา ตามตัวท่านสิงขอนขึ้นเฝ้าเราเดี๋ยวนี้สังหาร
ไป ไปไป ไป
ไป ไป ท่านสิงขอน
พระเจ้าค่ะพระองค์
ลูกเมียของท่านขึ้นเฝ้าเราเทื่อนี่ไม่เหมือนก่อน มาเช่นนี้เป็นหนังก้มหน้าก้มตาบ่สู่หน้าสู่ตาเรา
นี่หมายความว่าพระองค์ทราบความจริงหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบ่
ทราบทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
เล่าลูก ความผิดก็เกิดขึ้นแก่หมู่เจ้า บัวคำเขาเป็นคนบ่ผิด เจ้าก็หาเรื่องมาใส่ จนบัวคำได้ออกจากบ้านจากเมืองหนีไป เจ้าทำได้จังได
พระองค์ ที่หม่อมฉันทำลงไปทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เพราะว่าความหักลูกนี่แหละพระองค์
เมนเราพระเจ้าค่ะ
ความหักลูก ลูกท่านท่านก็หัก เมียท่านท่านก็หัก
พระเจ้าค่ะ
แต่บัวคำเขาก็เป็นคน ท่านทำเขาได้แบบไหน
มันพอดีสั่งประหารชีวิตมันเลยเสด็จพี่
โทษของท่านที่ทำผิดพระนองนาง จับตัวท่านสิงขอนและลูกเมีย ไปประหาร
พระองค์ อย่าประหารชีวิตหม่อมฉันกับลูกเถิดพระเจ้าค่ะ
ท่านสิงขอน เมียท่านก็ย่านตายอยู่บ่ ฮะ
ผิดดาบเถื่อเปื่อดาบที่ ความผิดของผมฉันกับลูกเธอนี้ ให้เห็นแก่ความเป็นเมืองพี่เมืองน้องกันเถิดพระองค์
ไม่แล้วพระเจ้าค่ะ
ผิดด้ามเถื่อขอให้อภัย ท่านเอ๋ย เราก็ยังมีใจ เราเคยเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันมาตั้งแต่ก่อน ไปมาหาสู่ทรงสวยกันมาตลอด
พระเจ้าค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ท่านทำผิดแค่ขอนี้ เมื่อท่านขอ เราก็ยังมีใจสิให้ท่าน อ่ะเราสิละ โทษประหารครั้งนี้
ขอบพระทัยพระองค์พระเจ้าค่ะ
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ขอแต่ท่าน อย่าทำอีกเป็นครั้งที่สอง
นับตั้งแต่เมื่อนี้เป็นต้นไป
ลูกเมียของท่านให้สอนตั้งแต่ทางดี
ผมฉันจะอบรมสั่งสอนลูกเมียใหม่ พร้อมกับสิกลับตัวไว้พระองค์พระเจ้าค่ะ
ดีมาก กับบ้านเมืองของท่าน ตุ้มไฟฟ้าประชานาราชให้อยู่เย็นเป็นสุข จำคำของเราสั่งไว้ อย่ามีครั้งที่สอง
ขอบพระทัยพระองค์ ขอบพระทัยพระองค์พระเจ้าค่ะ อภิพา
นับว่าท่านโชคดีนะท่านสิงขอน
กลับไป
เดชพ่อเพคะ ถ้าสิให้กลับบ้านกลับเมืองอีหลี
มีอะไร
พวงชมพูมีเรื่องอยากสิขอเดชพ่อเรื่องหนึ่งเพคะ
ขออย่าง
อยากขอยังลูก
ขออันใดขอมา
ยังไม่ยังสิขออีกฮะพวงชมพู
ขออย่างอีกลูกพวงไหนอีก
เดชพ่อเพคะ
ฮะ
พวงชมพูขอเรื่องหนึ่งในเพคะ
ขอพอมาเลย
ขอกำหำผมใช่
ว่า มันเป็น ก็มันเป็นยิ่งสรพิษอิหลีได้นั่งนี่ พงชมพู
เสด็จพ่อน่าจะประหารชีวิตแล้วเนี่ยพระเจ้าค่ะ
ฮะ
ท่านเอ๋ย
เดี๋ยวเล่นยังคะ
ทุกสิ่งมันก็ลงเอยกันแล้ว สุริยาและบัวคำ สุริยนสุริยัน น้องๆของบัวคำ พอจะยกให้เป็น มเหสีของท่านทั้งสองคน ส่วนสุริยาลูกของพ่อทั้งหลายทุกๆคนเข้ามาอยู่ในวังนำกันพอสิยกศิริราชสมบัติให้สุริยาครอบครองแทนพ่อกับแม่ศิลากินบำเหน็จบำนาญจากมือนี้ขอให้ลูกพอครองวังจงเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูกนะ
ขอบพระทัยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ขอบพระทัยเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ขอพระองค์ทรงพระเจริญใช่ ใช่ ใช่
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่